เล่นอะไรน่ะ วันนี้ไม่ได้ออกไปเดิน แม่ทำความสะอาดให้ตัดขน ตัดผมให้ วันนี้ไม่ได้ออกไปเดิน ฝนก็ตกทั้งวัน เนาะ มาดูที่พี่เล่นอะไรนะ เบลเล่นอะไรลูก เอ้า อย่ามากวนแม่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวดูก่อน ดูพี่เบลก่อนดิ พี่เบลเล่นอะไร น้องจะเล่นกับพี่ไหมล่ะ ไปเอาไส้อะไรออกมาจกเนาะ บัดนี้เนาะ อันนั้นคืออะไรอ่ะ โทบี้ โทบี้ทำอะไร โอ้ กินบักแอปเปิ้ล โอ้ย เบิ่งดูสู ใส่อีหยัง ใส่หมอนแม่ตัวเนี่ย พุ้นน่ะ ใส่หมอน เอ้า เธอก็เล่นอันนี้อยู่ดีๆ เธอจะมาทำไมล่ะเนี่ย หืม หืม เธอจะเอาอะไร ถูบ้าน ดูดฝุ่น จัดอัน <clears throat> นี่แล้วมื้อนี้พี่อิงบ่ได้ออกไป พาเขาไปย่างเด้ ฝนตกหมดมื้อพี่น้อง ฝนตกหมดมื้อหมดค่ำ เอาไหนดูซิ มาดูดิ อะไรน่ะ เธอเล่นอะไรบัดเนี่ย ไหนแม่ดูก่อน เอ้ย หนอสู มันคือเสียงดังดีแท้ มื้อนี้ไม่ได้ทำอะไรหรอกวันนี้ อยู่นอนอยู่บ้านเลี้ยงลูก ไม่ได้ไปไหนเลย หนาวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย บ้านพี่อิง เลยอันก่อไฟผิงค่ะ อากาศครึ้มเบิดมื้อเบิดค่ำ ฝนก็ตกมื้อนี้ ถูบ้านถูหยัง เก็บบ้านเก็บอันใดแล้วก็ปวดหัวขึ้นตึบๆ เลยยายอิงมื้อนี้ เบิ่งลูก เบิ่งลูกพี่อิง อันดึงผ้าออกมา เอาไปไว้ถ้าซักแล้วเด้พี่น้อง พากันคาบมานั่ง <laughs> ผ้าเอาไปไว้ในกะต่าที่ซักแล้ว พากันเอาผ้าคาบผ้ามา แล้วก็มานอนเล่นเทิงผ้าบัดนี้ เอาปล่อยเขา เดี๋ยวค่อยซักมื้ออื่น เบิ่งมันอีมีแดดบ่ บีนอนแล้วเหรอลูก หืม นอนแล้วเหรอ เออ จะนอน ง่วงนอนแล้วเหรอ ฮะ บีง่วงนอนยัง ง่วงยัง หรือจะเอาอะไร ฮะ จะเอาอะไร ฮะ ปีเอาหยังลูก พี่ปีสิเอาหยัง มาให้แม่กล่อมนอน เออ โอเค สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับแม่ก่อน สวัสดีครับ เอา เดี๋ยวแม่กล่อมนอนเนาะ ให้แม่ลูบท้องให้เหรอ ให้แม่ลูบให้ เออ จะให้แม่กล่อมนอน โอ้ มันก็เป็นเด็กน้อยอยู่นะ แม่นึกว่าน้องเป็นหนุ่มแล้ว บีบีเป็นหนุ่มยังเนี่ย หลับตายัง หลับยัง หลับตาซะ หลับตา เอ เฮ เอ เฮ เอ เฮ เอ เอาเพลงนี้เตะ เอาเพลงนี้ไหม หืม เอ เฮ เอ เฮ เอ เฮ เอ เอ เฮ เอ โอ้ย พี่ก็ได้ พูนนะ เล่นนะ เอ้ยเนาะ เอานอนซะ หลับตาซะเนาะ หลับตายัง หลับตายัง ข้าวก็กินแล้ว ขอกินข้าวตั้งแต่เว็นๆ พุ้น พุ้น อากาศมันเปลี่ยนนะพี่น้อง เวลามันก็เปลี่ยน มันก็มืดลงเร็ว เพิ่นก็เลยคิดว่า เพิ่นอยากกินนั่นเร็วๆ เอานอนซะลูกเนาะ นอนนะครับ อ่ะ นอน อ่ะ หลับตาจ้ะ หลับตาจ้ะ รูปหล่อ อ๋อ เอานอน นอน นอน เอ้ย ให้แม่กล่อม ให้แม่กล่อมนอนนี่ล่ะ ให้แม่กล่อมนอนนี่ล่ะ อ่ะ นอนหลับลาแล้ว แต่พี่มิมก็มาแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่มิมก็กลับมาบ้านแล้ว เออ น้องนอนแล้วนะ เอาแล้ว บีบีนอนหลับแล้ว คนเก่งของแม่หลับแล้ว เอ้า ยังไม่หลับเหรอ แม่นึกว่าหลับแล้ว เออ เอานอนดีๆ นอนดีๆ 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 เอาเปลี่ยนที่นอนพี่น้อง มานอนหม่องนี่ ใส่แม่กอดอีกละ โอ้ยเนาะ เอาหลับซะ หลับซะ หลับซะ โอเค Good boy เอานอน นอน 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 นอนจ้ะ นอนซะนะ นอนนะ นอนนะ โอเค อ่ะ หลับแล้ว โอเคนะ อ้าว จังใดเนี่ย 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 เอานอนก่อน นอนก่อน ยังไม่อยากนอนเหรอ หืม อ้ายก็ได้ เอามาเล่นล้อน้อง มาเล่นแต่ล้อน้องอยู่นี่ละอ้ายอะ ยังไม่อยากนอนว่าซั่นพี่น้อง เออ ไปไสก็บ่ได้มื้อนี้ ฝนตกเบิดมื้อ เดินก็ไม่ได้ออกไปได้เดิน ฝนมันตกเนาะลูกเนาะ เอามาซ่อนอะไรตรงนี้ หืม เอา น้องก็บ่ยอมนอนอีกแล้วบัดนี้ เอา บ่นอนก็บ่นอน โทบี้ บีบี บีเอ้ย อยากได้บอลนำอ้ายอีกละบัดนี้ เอา ญาดกันเด้อ ญาดกันซะบัดเทื่อนี้